แล้วสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยด้วยนะครับวันนี้ในเกม เด็กผี หรือชื่อหนึ่งเด็กดอกไอเกมเด็กดอก ไอ้ up and down up and down ไอเด็กดอกมันคือเก็บ เมื่อกี้เห็นอะไรไหมมึงเป็นใครแม่มึงใช่ไหม นี่กูพาไปอยู่กับแม่ ไปอยู่กับแม่มึงเลยนะ เข้าอยู่กับแม่มึงเลย เว้ยไร เด็กจอก โอ้หน้าตาอย่างนี้หน้ากระทืบยุบหายเลย ไปแดกนม <laughs> ขอให้โชคดีเว้ยบ๊ายบาย บาย เนื้อเด็กต้องอบสักประมาณเท่าไหร่อะเนี่ย ไปเอาขวดนมมาวางไว้ณจุดนี้ วางไว้ น่าจะอบเสร็จแล้วมั้งเนี่ยเด็กดอก ทำไมมึงไม่ไหม้ไอ้เด็กดอก ไปเถอะไปแดก นี่กูเอานมมาให้ในโถส้วม แดกนมเข้าไปในโถส้วมไม่ต้องมาร้องเลย กูเกลียดมึงไหม ไม่ต้องไอ้ นอนก่อน จะหยิบกางเกงใน ไม่ได้ อยากกลัวมาวาง กูมาวางละตามใจ แล้วมาวางตรงนี้ มาดูกูหยิบ มึงไม่รู้เลย มานี่ก็ได้ กูไม่ไหวกับมึงนะ มึงเก่งมาจากไหนดิดอก มึงคิดว่ามึงเก่งมาจากไหน กูทำให้มึงสนุกวิ่ง นี่มันทำหน้าตางั้นโอ้โห อีเอ้ เด็กดอกนี่ มันล็อกอ่ะทำไมมันล็อก เฮ้ย สวัสดีที่นี่ที่ไหนนอนวันนี้นะ อ๋อเด็กมานอนเหรอไปนอน ไปบ๊ายบาย สวัสดีเด้อ เป็นไร ทำหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว ตัวละ5 บาท ไม่ชอบนอนตรงนี้เหรอ มานอนตรงนี้ไปขึ้นไปมันขึ้นไปนอนข้างบน ไปนอน เอาทำหน้าตาอย่างนี้ ทำหน้าตาอย่างนี้ เอา มึงจะมามองหน้ากู ไอ้เวร เออ เออ กูจะไปนอน ว้าว ถึงเวลานอนละ เฮ้ยเสียงร้องทำควยอะไรวะเด็กดอก ห้ามคำหยาบนะครับ ผมไม่ไหวกับเด็ก ดอก เพราะมันดอก คิดว่ามึงเก่งเหรอ งั้นก็ไปโน่นเลย อ้าวเฮียไม่ตกบันได ก็ให้มึงนอนใช่ไหมกูอะ นอนลงไป นอนแล้วอย่าลุกมาอีกนะ ไปละ นอนนะ เด็กโดด มึงกดตีนกูใช่ไหม มึงจะเอาไง เอาไฟเดียว ไฟเดียวกูไปเด็กดอก ฮะ เฮ้ยหยิดวะ คุยอะไรเด็กดอก ไป ถึงเวลาดู AV กูจะดู AV โอ้ AV มันว้าว เหี้ย เหี้ย เชี่ยสะดุ้งหมดเลย ไปเริ่มอีกคืนหนึ่ง เด็กเดี๋ยว นี่คือคุณเจ เปิดอะไรอะ
Snow. Snow. Snow.
เฮ้ย
A curiosity in July, following such a sweet spring.
ฟังหน่อยดิ
It started when I took this job.
เหมือนเป็นเรื่องเลวร้ายเลย แต่เข้าห้องนี้ได้ยัง ล็อกเหมือนเดิมโอ้ ดีเด็กดอก เท่ทีวีกูมึงไม่ควรมาดู AV ตรงนี้ นั่นไงแม่มึงยัดเข้าไป ยัดมึงเข้าไป โอ้ร้องร้องร้อง ได้ไม่ร้องนะไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ร้องนะมึงอ่ะเข้าไป เข้าไป มึงเข้าไปในตู้เย็น ประมาณนี้ เนาะ ไม่มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ อยู่ดีเด็กดอกก็วาร์ปหายไปตอนแรกจะจากกูเลย ไอเด็กดอก กินแล้วมันขี้นะมึง โอ้มันตายเลย โอ้ ไม่น่ารักเลยน่าเกลียดน่ากลัวเนี่ย กางเกงใน กางเกงในบินได้ นี่มันอะไรอ่ะ จะบอกนะว่ามันคือขี้หมาตากแห้งที่เอามาปั้นเป็นรูปทรง ใช่ป่ะใช่แหละกูรู้ ไป แล้วมันก็ไปนอนแล้วใครก็ส่ง เมื่อกี้มึงตาแดงเหรอ ฮะ เมื่อกี้ตาแดงเหรอ มองหน้ากูด้วย ตาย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  เฮ้ย ไปนอนฝันดีเด้อ ไปแล้ว ฝันดีนะ ถ้ากูมานอนแล้วนี่ นอนในห้องนี้ไม่ได้หรอแบบอยากนอนกับพ่อแม่อะไรเงี้ย โอ้ขอโทษ ฮะ ปิดไฟแค่ข้างในแค่ไฟดวงเดียวมึงปิดข้างนอกให้กูด้วยเหรอ ไอ้เหี้ย ขอโทษไปนอนนอนนอน นอนนะนอนนอนนอน นอนนะ นอนนะ หวังว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปดู AV ดีกว่าเมื่อคืนดูแล้วเมื่อคืน เช็ดหมดยังเนี่ยน่าจะหมดละไปดูต่อ AV ดู AV
ดิจิตอล
ไอ้เหี้ย
ด้วย AI เทคโนโลยีสุดล้ำให้คุณเห็นตัวเอง
ตกใจหมดเลย ไอ้กูเล่นจบทุกตานี่มันต้องมีโฆษณามาเลย นี่เสียงเด็กดอกร้อง ร้องทำไม ใครบอกให้มึงร้อง มึงขึ้นมากูจะอุ้มมึง อุ้มไม่ได้ ไปละ อย่าปิดห้องเลย ไม่มีอะไรเลย ต้องปิดประตูด้วยหรือไงวะ มาปิดก็ได้ ฮะ อะไรอ่ะ ให้กูทำอะไรกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ไป นอนต่อนะมึงอ่ะ เหี้ยอะไรเนี่ย ว้าว อย่าไป เอาเว้ย เอาเมื่อกี้อยู่ตรงนู้นไม่ใช่หรอ เด็กดอกร้องเหรอ ฮะ ร้องเหรอ เด็กว่าแป๊บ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  What the fuck บาไปขี้กินแล้วก็ขี้ไปรอนู่นแหละ อ้าว ไอ้สัตว์ ขึ้นมาเด็กดอก เฮ้ย up and down up and down โอ้ โอ้ นั่งขี้ไป เหี้ยอะไรเนี่ย อ่ะ มันเก่าขนาดนั้นเหรอฮะ ใส่เดี่ยวกูเปล่า คอหมุนได้ด้วยเนี่ยตาเดียว เอากูอยู่บ้านดีกว่านะ ไม่อยากอยู่บ้านนี้นะ เฮ้ย เอ๊ะจะทำให้มันพุ่งไปซะ สุดท้ายมันก็พุ่งไปข้างหลังอยู่ดีป่าวะ เว้ย ไปเลย ไป เอาไว้เหวี่ยงไม่ไปวะ ไป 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 เอ้ยน่ากลัวชิบหายเลย เด็กดอกไปแล้ว ไม่อยากไปไหนก็อยู่ห้องนี้แหละ เปิดปิดไฟเล่นทำไม ไหน ไปกูจะออก เชย โอ้ เวรเด็กดอก ฮัลโหล อ้าวล็อกเฉยเลย ไอ้เหี้ยเด็กดอก พากูไปไหน ไอ้เผา อ้าวน่ากลัว งั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับใครด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับบ๊ายบายจุ๊บมั่ว ให้เด็กดอก